สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใต้สะพาน Pattaya นะครับที่มี skatepark ใหม่ล่าสุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็เปิดประตูแบบนี้นะครับเป็นตะข่ายแข็งแรงมากไม่มีทางที่จะปลิวหลุดออกไปนะครับ เราเข้ามาคือแบบซอกที่แบบไม่มีใครรู้จัก skatepark นะครับ skatepark นี้ใหญ่มากเลยนะครับเป็นเนินลงไปแล้วมี ramp ใหญ่มากๆอยู่ตรง ด้านท้ายของ park นะครับ park นี้นะครับมีทั้ง ramp โค้ง ramp แบนพีระมิด A-frame A-frame นะครับไม่สูงเท่าไหร่เล่นง่ายมากนะครับพีระมิดนะครับ แคบหน่อยครับแต่ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็จะมีบันไดสี่ขั้นที่อยู่ข้างหน้า park เลยนะครับสนุกมากครับถ้าใครมีเวลาว่างหรือว่ามาแถวๆนี้นะครับผมแนะนำให้มาเล่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยนะครับ
Grow your hair and quit your job. Get real drunk and sing some songs. Get tattoos and watch T V. No one else, just you and me. Salty skin and salty hair.
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออารอนครับ
น้องคิดว่าสนามนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็โอเคนะครับ แต่มัน รู้สึกว่าตอนสนามมันใหม่ๆ เหล็กมันไม่ค่อยลื่น ล้มมาบ่อยแล้ว สนามนี้
น้องโชว์ท่าแบบเทพๆให้ดูสักท่าหนึ่งได้ไหมครับ
เทพ
เช่น ข้ามตรงนั้น
โอเค
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเนทฮะ
น้องคิดยังไงบ้างครับกับสนามใหม่สนามนี้ครับ
ผมคิดว่าดีครับพื้นดีมาก
น้องโชว์ท่าให้ท่าหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
Wake up late without a care. Walk barefoot and wear tight jeans. You're the girl of my dreams. We're up all night having fun. Wake up late about a quarter to one.
And there's no rush, got nothing to do. No one else, just me and you. Salty skin and salty hair. Wake up late without, late without care. Walk barefoot and wear tight jeans. You're the girl of my
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ